รายละเอียดปฏิทินการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า Timeline การเลือกตั้งเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ลงคะแนนล่วงหน้า ลงเมื่อไหร่
อืม
ต้องทำอย่างไร และนับคะแนนเนี่ยนับยังไงครับ
ค่ะ
นับที่ในคูหานับในเขตนั้น
สดๆร้อนๆเลย
หรือจะมารวมนับที่เดียวกันนะครับ
ต้องรวบรวมเดินทางไปรวมที่เดียวกัน
อ่า แล้วกกตยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้ ผลคะแนนเนี่ยนับเสร็จรู้เมื่อไหร่นะครับ พูดคุยกันเลยครับ
ค่ะ
กับท่านแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทรงพลและคุณนฤนาถและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านเลขาคะ รายละเอียดปฏิทินหรือว่า Timeline เลือกตั้งค่ะเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ตั้งแต่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้วก็กำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
จัดให้มีการเลือกตั้งสสเนี่ยนะครับ ไทม์ไลน์ก็เริ่มนับมาแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการ
ค่ะ
ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ที่ไม่สามารถจะไปออกเสียงลงคะแนน ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ย สามารถลง ทะเบียนล่วงหน้าเพื่อ ไปออกเสียงลงคะแนนใน ที่เลือกตั้งกลางนะครับนี่ก็คือ
ครับ
Timeline แรกที่ที่ที่เรากำลัง เผชิญก็เรียกว่าพบมาด้วยพบไปพร้อมกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
จากนั้นก็จะเป็นการ ประกาศจากนั้นก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ครับ
ที่มีจะมีหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน ที่มีหนังสือจะเป็นหนังสือทางประชาชนก็จะสามารถตรวจสอบทางแอป Smart Vote ได้เหมือนกันอันนี้จะเป็นลำดับถัดมาแล้วก็
ครับ
กรณีที่ประชาชนเห็นว่า วันที่สิบสี่เนี่ย คือไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ครับคือมันผ่านผ่านมาแล้วเนี่ยครับแต่มาทราบภายหลังว่าวันที่สิบสี่เนี่ย
ครับ
ตนเองไม่สามารถไป ลงคะแนนในวันที่สิบสี่ได้ ประชาชนก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ แจ้งเหตุ ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อีกเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้ง และ คิดว่าวันเลือกตั้งตัวเองจะไปใช้สิทธิ์ได้แต่จริงๆอ่ะไปไม่ได้มีเหตุสุดวิสัยขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ก็สามารถแจ้งเหตุอีกครั้งหลังเจ็ด วันหลังวันเลือกตั้ง นี่แหละครับก็ไปถึงวันที่สิบสี่แล้วก็จะมีการประกาศผล ก็อีกภายในหกสิบวันนี่คือปฏิทินเป็นกว้างๆนะครับที่
ครับ
เรียนให้ทราบครับผมครับ
ครับ ก็คือก่อนเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ย วันเลือกตั้งเนี่ย ท่านสามารถแจ้งได้ ถ้าท่านไม่สามารถเอาไปเลือกตั้งโดยมีเหตุจำเป็น อันนี้ก็แจ้งต่อ ที่ไหนครับ เขตใช่ไหมฮะ
นายทะเบียน อำเภอและนายทะเบียนท้องถิ่นครับผมครับ
ครับ อ่า อันนี้ก็คือก่อนเจ็ดหลังเจ็ดนะครับ สำหรับคนที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้ แล้วคนที่จะไปเลือกตั้งล่วงหน้าล่ะครับ จะต้องลงทะเบียนหรือว่าต้องไปใช้สิทธิ์กันเมื่อไหร่ครับ เขาอยากลงทะเบียนที่จะเลือกตั้งล่วงหน้าฮะ
ครับผมนี่ก็นี่นี่คืออยู่ในในช่วงที่กำลังลงประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งกำลังลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผ่านมาสองวันแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อครับเริ่มต้นแล้วใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่วันที่ ใช่ครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าถึงวันยี่สิบห้าเดือนนี้จนถึงวันที่เก้าเดือนเมษายนนะครับ
อ๋อครับ
ก็ ที่ผ่านมาก็ ได้รับความ สนใจนะครับณวันนี้ก็สองวันนี้ ก็วัน ก็เก้าหมื่นกว่าคนนะครับก็นับคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตนะครับโดยเฉพาะ
อืม ครับ
การลงทะเบียนมีอยู่สามช่องทางก็คือช่องทางแรกก็คือ การ ไปยื่นด้วยตนเองหรือมอบฉันทะให้คนอื่นไปยื่นแทน
ครับ ครับ
อย่างที่สองก็คือทางไปรษณีย์โดย
ฮะ
ถือวันประทับตาไปรษณีย์วันส่งเป็นสำคัญแล้วก็
ครับ
อย่างที่สามคือทางอินเทอร์เน็ต
ฮะ
คนคนพวกไหนที่จะไปลงทะเบียนนะครับ
ครับ
คือคนกลุ่มแรกก็คือคนกลุ่มที่ วันเลือกตั้งมีต้องไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งตัวเอง เช่นว่าเราต้องเราอยู่มีสิทธิเลือกตั้งกรุงเทพวันที่สิบสี่เดินทางไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยครับรู้ว่ามีมีภารกิจแน่นอนว่าต้องเดินทางไปที่เชียงใหม่เลยนะนี่นี่คือคนกลุ่มแรก
อ๋อ ครับ
ครับคนกลุ่มที่สองก็คือคนมาทำงาน
ค่ะ
อย่างคนเชียงใหม่มาอยู่กรุงเทพ
ครับ
วันที่สิบสี่ไม่ได้กลับไปบ้านภูมิลำเนาที่ทะเบียน ที่ทะเบียนบ้านของตนเองเนี่ยครับนี่คือคนกลุ่มที่สอง คนกลุ่มที่สามก็คือคนอยู่ต่างประเทศครับผมฮะ
ครับ
อาจะ จัดให้มีการลงคะแนนในวันที่เจ็ดพฤษภาคมก่อน การเลือกตั้งหนึ่งอาทิตย์นะครับผมครับฮะ
ครับ อืมครับก็ลงเอ่อเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยในช่วงของวันหยุดยาวใช่ไหมครับ
ครับ
ช่วงหยุดสี่วันนั้นครับสงสัยกันต่อไปครับว่าแล้วถ้าเกิดจะเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยที่ท่านบอกว่ามีสามช่องทางยื่นด้วยตนเองยื่นทางไปรษณีย์และยื่นทางอินเทอร์เน็ตยื่นด้วยตนเองกับไปรษณีย์ยื่นด้วยตนเองเนี่ยยื่นที่ไหนครับ
ยื่นที่นายทะเบียนอำเภอและนายทะเบียนท้องถิ่นทุกทุก
อ๋อ
ยกเว้นอ่าที่นอกราชอาณาจักรนะครับต้องยื่นที่
ครับ
สถานทูตที่ตัวเองที่ประสงค์จะลงคะแนนล่วงหน้าครับผมครับ
ครับ ครับยื่นที่เขตแล้วก็ไปรษณีย์นี่ก็คือส่งไปที่สำนักงานเขตเหรอฮะ
สำนักงานทะเบียนท้องท้องถิ่นก็คือพวกเทศบาลที่พวกอบตเนี่ยแหละครับกับนายทะเบียนอำเภอก็คือของของอำเภอครับผม
อ๋อ อืมอืม ครับ อ๋อที่ท่านสังกัดอยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับ
ใช่ครับผมที่ทะเบียนบ้านเราอยู่ตรงนั้นนะครับผมครับ
ครับอินเทอร์เน็ตแล้วครับท่านฮะ
อินเทอร์เน็ตนะมันจะมีแอป Smart Vote นะครับ
อืม
อ่าช่วงที่สองวันมานี้อาจจะทำให้เกิดความสับสนเล็กน้อยก็คือทางหน้าหน้างานเนี่ย
ค่ะ
เขามีเขามีลิงก์นะครับ
ครับ
มันเป็นลิงก์หนึ่งคือลิงก์การลงทะเบียน ลงคะแนนล่วงหน้า อีกลิงก์หนึ่งคือลิงก์ผู้มีสิทธิ์ เช็คผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่าเราอยู่เรามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยไหนเขตไหนอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
แต่ว่าลิงก์นี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดใช้แต่เปิดหน้าเปิดหน้าลิงก์ไว้แล้ว หมายความว่าอันนี้จะประกาศอีกทีหนึ่งก็คือเมื่อเขาประมวลผลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหลังจากได้การลงคะแนนเสียงล่วงหน้าแล้วเขาถึงจะประกาศไอ้เจ้า ลิงก์ที่เป็น ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ เป็นข้อมูลเดียวกับที่ปิดหน้าหน่วยแล้วก็มีหนังสือถึงแจ้งเจ้าบ้านเนี่ยนะครับ
อืมครับ
วันนี้เลยสำนักงานก็ประสานไปทางที่กรม สำนักทะเบียนกลางกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าให้
ครับ
ปิดลิงก์นี้ไว้ก่อนให้ใช้เฉพาะลิงก์ที่เป็น
ลงทะเบียน
ลงทะเบียนล่วงหน้าอย่างเดียวครับเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนสับสนครับผมครับ
ครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปท่านที่ไม่สะดวกที่จะไปลงคะแนนในวันที่ สิบสี่ เนี่ยจะไปลงล่วงหน้าวันที่ เจ็ด เนี่ยสามารถไปลงทะเบียนได้ สาม ช่องทางนี้
ครับ
คือยืนยันไปด้วย
แอป Smart Vote นี่แหละครับจำจำไว้ให้ดีครับแอป
ครับ
Smart Vote ที่โหลดได้เลยทางไอ้ทางทั้ง ทั้งของไอ้อะไรนะของ
ครับ
เอ่อ Android หรือกับอีกระบบหนึ่งของ
iOS ฮะ
iOS อะครับมีซึ่งมีอยู่แล้วครับผมครับ
ครับ อ่าครับอันนี้เป็น สาม ช่องทางนะครับที่ท่านสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าที่จะเลือกตั้งล่วงหน้าได้หากวันที่
ครับ
สิบสี่เนี่ยท่านไม่สะดวกที่จะเดินทางไปเลือกตั้งในวันจริงนะครับเลือกตั้งก่อน
ครับ
หนึ่ง สัปดาห์ครับท่านครับเรื่องของสสที่จะรับสมัครเนี่ยนะครับ ชาวบ้านสงสัยครับว่าเมื่อไหร่จะรับสมัครและจะรู้เบอร์ที่จะเลือกตั้งเมื่อไหร่ฮะรู้เบอร์เมื่อไหร่ชาวบ้านสงสัยฮะ
การเลือกตั้งครั้งนี้มีอยู่สอง สอง สองแบบ
ครับ
แบบแรกก็คือแบบแบ่งเขตซึ่งเราน่าจะคุ้นกันดี
ฮะ
แบบที่สองก็คือแบบบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
อ่า การรับสมัครจะรับสมัครวันที่สามถึงเจ็ด
ครับ
เดือนเมษายนนะครับ
ครับ
เวลาราชการ
อ่า
แบบแบ่งเขตก็คือสามถึงเจ็ดแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ด
ครับ
น้อยกว่าหนึ่งวันเพราะกฎหมายบอกว่าแบบ
ฮะ
พรรคที่จะส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อได้
ครับ
ต้องสมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งก่อน
ฮะ
การเบอร์ก็จะได้วันที่สามเนี่ยแหละครับแบบแบ่งเขต ก็คือใคร
อ๋อครับ
ผู้สมัคร ท่านใดไปก่อนก็จะได้เบอร์ก่อน
ฮะ
แต่ถ้าทุก มีบางส่วนไปก่อนแปดนาฬิกา
อืม
ต้องจับสลากเฉพาะคนที่ไปก่อนก่อนแปดนาฬิกาเนี่ยแหละครับมาจับสลากก็ว่าใครจะได้เบอร์ไหนยังไงอะครับนี่ก็คือแบบแบ่งเขต ส่วนแบบบัญชีรายชื่อก็วันถัดมาคือวันที่สี่ก็จะใช้แบบเดียวกันพรรคไหนที่ไปก่อนแปดนาฬิกาก็ต้องมาจับสลากว่าใครจะได้เบอร์เบอร์ไหน
ครับ
แบบแบบแบ่งเขตเลือกตั้งกับแบบบัญชีรายชื่อไม่ใช่เบอร์เดียวกันนะครับถึงจะอยู่พรรคเดียวกันแต่ว่าก็คนละเบอร์ครับผมครับ
ฮะ อืมครับก็เท่ากับว่าสสแบ่งเขตกับสสบัญชีรายชื่อเนี่ยครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นคนละเบอร์กันแบบนี้ประชาชนไม่สับสนเหรอครับ
ก็ต้องประชาสัมพันธ์นั่นแหละครับคือ
ฮะ
อ่าตรงนี้ก็น่าน่าจะเป็นเรื่องเป็นภาระของทั้งทั้งทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็ขออ่าขอความอนุเคราะห์จากสื่อมวลชนด้วยนะครับได้ช่วยประชาสัมพันธ์ประชาชนว่า
อืมอืม ครับ ฮะ
อ่าครั้งนี้มีบัตรสองใบแล้วก็เบอร์ไม่เหมือนกันพรรคเดียวกันแต่คนละเบอร์ครับผมครับฮะ
ครับ ครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งเสนอว่าควรพิมพ์ชื่อสสเขตลงไปในบัตรเลือกตั้งเลยพอไหวไหมครับ
ออกคือต้องยอมรับว่า เราจะจะเขาเรียกว่า ในทางธุรการเนี่ยแหละครับ
อ่า
เราจะพิมพ์บัตร เลือกตั้งเมื่อ รู้ มีการสมัครแล้ว
ครับ
ค่ะ
การที่จะไป พิมพ์ชื่อเนี่ยต้องยอมรับว่าในมีมีข้อจำกัด
ครับ
ในการก็คือความถูกต้องของชื่อการ
อืม อืม
อสอบทานแล้วก็ระยะเวลาในการ
ครับ
พิมพ์แล้วก็เราต้องพิมพ์ สี่ร้อย เขต สี่ร้อย แบบเลยนะครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
เห็นไหมครับแต่แต่ละเขตจะไม่เหมือนกันนะครับ
อ่าครับ
เราตรงแบบแบ่งเขตนี่คงจะ อ่าเขาเรียกว่าคงจะทำได้ยากซึ่ง ก็ไม่มีที่ไหนเขาทำนะครับตรงนี้อันนี้ต้องกันว่ากันตามข้อเท็จจริง
ครับ อืมอืม ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับเราจะพิมพ์มีสัญลักษณ์พรรคแล้วก็ชื่อพรรคให้ครับผมครับได้ครับผม
อ๋อ ครับ อันนี้ก็ป้องกันความสับสนได้ส่วนหนึ่งนะครับท่านครับถ้าจำเลขจำอะไรไม่ได้เนี่ยจดใส่มือแล้วก็เข้าไปกานี่ผิดไหมครับ
ครับ ไม่ผิดครับ
อ๋อ <laughs> เบาใจได้แล้วครับผมนึกว่าเหมือนลอกข้อสอบ
ครับก็ที่หน้าหน่วยก็มีนะครับหน้าหน้าหน้าหน่วยก็จะถ้าไม่มั่นใจก็ก่อนเข้าหน้าหน่วยก็
เออ
น่าจะมีบอร์ดให้เช็คใช่ไหมคะ
ก็ดู มีบอกใช่ครับผมใช่ครับผมฮะฮะ
ค่ะ มีบอร์ดให้เช็ค
ครับ อ๋อจดใส่มือแล้วเข้าไปกานี่ไม่ผิดนะฮะไม่ใช่ทุจริตนะฮะ
คือคือนิดหนึ่งครับท่านเมื่อกี้แต่คนคนอาจจะเข้าว่าทำไมกกตเหมือนกับไม่มีศักยภาพในการที่จะทำบัตรเลือกตั้งแบบที่พิมพ์ชื่อนะครับ
ฮะ อ่า
คือจะคือมันจะมีปัญหาในทางธุรการและเรื่องงบประมาณ
ครับ
คำว่างบประมาณก็คือการพิมพ์สี่ร้อย ร้อยแบบต้องใช้ ต้องเหมือนกับพิมพ์ย่อยอ่ะพิมพ์ขนาด
อืมต้นทุนเยอะกว่าใช่ไหม
ต้นทุนเยอะกว่า
อืม
อันที่สองก็คือต้องทุกเขตเลือกตั้งต้องมีการสำรอง
ครับ
จะเวลาบัตร เขตใดเขตหนึ่งขาดใกล้เคียงกันเนี่ยใช้แทนกันไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
เพราะมันเป็นบัตรเฉพาะเขต
อืมอืมอืม
แล้วก็จ่ายบัตรก็ต้องแม่นด้วยการจ่ายบัตรที่จากลงพิมพ์ไปไปเนี่ยจะผิดไม่ได้
ครับ
เพราะมันมีชื่อระบุอยู่ในเขตนั้นนะครับผมครับครับ
ฮะ โอ้ครับอันนี้เหตุผลนะฮะแหมชัดเจนครับ
ค่ะ อันนี้ในส่วนของพอจัดการเลือกตั้งไปแล้ววันเลือกตั้งแล้วค่ะการนับคะแนนนะคะท่านเลขาคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีทั้งในส่วนของคะแนนที่ไปเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยแล้วก็เลือกณวันที่สิบสี่พฤษภาด้วยแบบนี้มีแบ่งกันนับยังไงบ้างคะ
ตรงนี้เนี่ยก็การเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมีมาทุกครั้งอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
คะแนนที่เลือกตั้งล่วงหน้าก็จะนับพร้อมกัน นับพร้อมกัน ในวันเลือกตั้งนี่แหละครับแต่ว่า
ครับ
จะมีกรรมการชุดหนึ่งในการนับ การ เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรก็จะส่ง บัตรลงคะแนนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มานับคะแนนพอเหมือนกับสมมติที่ประเทศอเมริกานะครับ
ค่ะ
มี มี บัตรที่จะต้องส่งไปลงคะแนนในสมมติว่ามี ประชาชนจากประเทศไทยนี่มีจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี่แหละครับ เขาก็จะส่งไปที่ ที่แต่ละเขตว่า ว่าเขตนี้มีจากอเมริกาสามบัตรเขตนี้มีจากอะไรจาก อเมริกากี่บัตรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราต้องส่งคะแนนไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อเอาไปนับที่ เขตนั้น
ค่ะ
อืม
ในเวลาเดียวกัน
ครับ
เพื่อไม่ให้เขาเรียกว่าเพื่อไม่ให้ทราบคะแนนก่อน เพื่อมันอาจจะมีผลในการที่จะทำอ่าเหมือนกับ ถ้าสมมติว่าเรานับไปก่อนล่วงหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เหมือนกับประเทศไต้หวันเนี่ยครับคนคนลงแรงงานเราเยอะมาก
ค่ะ
เรา
ฮะ
ทราบคะแนนไปก่อนเนี่ยมันอาจจะทำให้
เป็นการชี้นำไหมฮะ
เป็น ชี้นำใช่ครับผมครับก็เลยต้องนำวิธีการก็คือนับมานับคะแนนรวมกัน
ค่ะ
อ่า
ก็คือหลังจาก ปิดหีบ
อืม
ประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาเพราะว่าต้องมีการตรวจสอบเช็คบัตรครับผมว่า
ครับ
ก่อนก่อนจะนับคะแนนเนี่ยในหน่วยเลือกตั้งต้องมีการตรวจสอบว่าผู้มาผู้มาแสดงตนใช้สิทธิเลือกตั้ง กับบัตรที่จ่ายไปเนี่ยมีจำนวนเท่ากันถึงจะเริ่มนับครับผมครับ
อืมค่ะ
อืมครับแสดงว่านับคะแนนในครั้งนี้เนี่ยก็จะคือลงคะแนนเสร็จสรรพปุ๊บก็นับที่หน่วยเลยใช่ไหมฮะไม่มีการขนหีบบัตรออกมาข้างนอกแต่อย่างใดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม อ่าอันนี้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับมีมี
ครับ
ค่ะ
มีบาง
เอ่อโซเชียลฮะ
มีสื่อทางโซเชียลเนี่ยครับเอาไปลงว่าจะมีการนำบัตร
อ่า
ออกไปนับคะแนนนอกหน่วยซึ่งไม่มีนะครับ
อืม
เป็นการนับคะแนนที่หน่วยทุกหน่วยเลือกตั้งแล้วก็จะมีผู้สังเกตการของผู้แทนพรรคการเมืองผู้แทนจาก
ครับ
องค์กรในภาคเอกชนอย่างครั้งนี้เราสำนักงานร่วมกับทางภาคเอกชนอย่าง ไอ ลอ วี วัฒน์เนี่ยนะครับ
ครับ
จะได้ร่วมกันตรวจสอบว่าสำนักงานได้ดำเนินการไปโดยความ โปร่งใสเที่ยงธรรมแค่ไหนด้วยครับผมครับ
ครับโหการนับคะแนนนี่โปร่งใสแน่นอนนะครับก็นับกันที่เขตกันสดๆตรงนั้นเลยแล้วก็มีผู้สังเกตการณ์แล้วก็มีกกตจังหวัดกกตอะไรนั่งดูเป็นสักขีพยานด้วยนะครับในการนับคะแนนนับคะแนนเสร็จสรรพปุ๊บปิดหีบกี่โมงนะฮะปีนี้
ครับ ครับผม
เริ่มเริ่มเปิดและปิดกี่โมงนะครับ
เปิดแปดนาฬิกาครับแล้วก็
ครับ
ปิดเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาก็คือห้าโมงเย็น
ครับแปดโมง
ก็
ครับ
ใช่ครับเวลาก่อนจะนับอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าต้องมีการ ตรวจสอบความถูกต้องของบัตรที่ใช้ไปกับผู้มา
อืม
แสดงตนใช้ใช้สิทธิ์ก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่อยเริ่มนับครั้งนี้มีสองกระดานครับ คือกระดานแบบแบ่งเขตเลือกตั้งกับ
ฮะ
กระดานแบบบัญชีรายชื่อนับพร้อมกันไป ไปเลยครับผมครับ
อืม นับพร้อมกันเลยนะฮะโอ้เร็วนะอย่างนี้
ครับ
นับคะแนนสมมุติถ้าเริ่มนับคะแนนนะหลังปิดหีบสิบเจ็ดนาฬิกานับเลยปุ๊บเนี่ยคาดว่าทุกเขตเนี่ยเราจะรู้ผลการเลือกตั้งเมื่อไหร่ครับเลือกวันที่สิบสี่ฮะสิบสี่พฤษภา
อ่าต้องเอาเป็นแบบไม่เป็นทางการนะครับซึ่งประชาชนจริงๆคือ
ครับไม่เป็นทางการนะ
เราก็อำนวยความสะดวกให้ประชาชนให้ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการคิดว่าคะแนนแรกจากหน่วยจากหน่วยนี่นะครับนับเนี่ย ประมาณหน่วยหนึ่งประมาณเฉลี่ยหกร้อยคนนะครับ หกร้อยคนเนี่ยจะคิดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะทั้งสองแบบเนี่ยประมาณหกประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็ คิดคะแนนจากหน่วยแรกที่จะเข้าไปในระบบที่เรามีระบบรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการคิดว่าไม่เกินหนึ่งทุ่ม
โอ้
ทุกหน่วยก็คงจะเสร็จ
ภายในหนึ่งชั่วโมง
อ่าประมาณคือรวมรวมจากห้าโมงรวมหนึ่งทุ่มก็จะสองชั่วโมงนะครับผม
ค่ะ
โอ้
ไอไอไอช่วงตรวจตรวจบัตรไอตรวจสอบความถูกต้องก่อนนับเนี่ยด้วยแล้วก็ช่วงนับด้วยจากหกร้อยคนเนี่ยต้องนับประมาณ อ่าขีดอ่านขานขีดนี่นะครับรวมรวมทั้งไม่อาจจะมีการประท้วงด้วยเนี่ยครับ
ครับ
คิดว่าหกร้อยคนจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอ้
เมื่อเราได้คะแนนเราเราไม่ได้นับคะแนนแบบเรียนไทม์ที่บอกว่า หนึ่งนับนับหนึ่งคนเพิ่มคะแนนหนึ่งนะครับแบบแบบนั้นเนี่ยอ่า
ครับ
ยังไม่มียังไม่มีใครทำนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกภาคเอกชนที่ทำหรือสำนักหรือกกต
ครับ ฮะ ฮะ
เราจะเอาคะแนนจาก เมื่อนับเสร็จ
ครับ
เราจะกรอกในแบบห้าทับสิบแปดในแบบห้าทับสิบแปดเนี่ยจะรู้จะบอกว่ามี ผู้สมัคร
ฮะ
แต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่
ฮะ
พรรคการเมืองแต่ละพรรคได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็มีกรรมการกปนเนี่ยนะครับที่ดูแลนับคะแนนเป็นกำกับเก้าคนแล้วเอาไปปิดหน้าหน่วยเลือกตั้ง ใบนี้แหละครับที่เป็นใบที่จะใช้ในการนำไปนับคะแนน เราปิดให้ประชาชนได้ตรวจสอบได้ถ่ายรูปไว้ก่อนทุกหน่วยเลือกตั้งจะมี ห้าทับสิบแปดทุกหน่วย
อืม
เราจะนับจากคะแนนนี้ครับผมคิดว่า คะแนนคะแนนแรกจะเข้าประมาณไม่เกินหนึ่งทุ่ม
อ๋อ
จากนั้นก็จะทยอยกันเข้าจากแสนหน่วยประมาณแสนหน่วยนะครับน่าจะเสร็จประมาณสี่ทุ่มครับ
โอ
นั่นคือสิ่งที่ที่เราคิดว่า
้
ประชาชนจะได้ทราบคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่เราเผื่อไว้ขนาดนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะเพราะว่าบางสภาพภูมิประเทศบางแห่งเป็นภูเขาเป็น
ครับ
เกาะอย่างเงี้ยครับเกาะแห่งต้องใช้เรือต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เป็นภูเขาก็ต้อง
อืม
ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ยครับผมต้องในในการที่จะนำนำคะแนนนำอะไรมานับครับผมครับ
อืมครับ
ค่ะ
เอ๊ะท่านครับมีข้อสงสัยเหมือนกันที่หลังจากยุบสภาแล้วที่บอกว่าเรื่องของป้ายคัตเอาท์หรือว่าป้ายที่มันเป็นรูปรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างๆนี่ต้องเอาลงทุกทุกที่ใช่ไหมฮะ
คือ ป้ายที่ทุก
ฮะ
จริงๆก่อนนั้นก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบวันถ้าเราจำไม่จำได้นะครับเรา
ครับ
เราเคยคุยกันเรื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ครับ
เวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็เหมือนเวลาที่ยุบสภานี่แหละครับแต่ตอนนี้มันเข้าเงื่อนเวลายุบสภาแล้ว
อืมอืม
ถ้าไม่มียุบสภามันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบวันยังยังใช้อยู่
ฮะ
ทุก การหาเสียงต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ครับ
ไม่ว่าท่านจะเป็นรัฐมนตรีจะเป็นผู้สมัครหรือพรรคการเมือง พรรครัฐมนตรีเนี่ย เขาเรียกว่าส่วนราชการนะครับเพราะว่า
ครับ
เวลาเรา เวลาเราทำเนี่ย เวลามีหน่วยงานส่วนราชการทำเนี่ย ถ้าทำในหน้าที่ของ ตัวเองกฎหมายรองรับว่าไม่ผิด
ครับ
ไม่ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยไม่ชอบเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่พรรคหนึ่งพรรคใด
ฮะ
การที่นำรูป รัฐมนตรีหรือใครไปขึ้นเนี่ยนะครับ ตัวท่านรัฐมนตรีไม่ผิดนะครับ
ครับ
แต่จะเป็นราชการอาจจะผิดเองว่าได้เอื้อประโยชน์ให้กับ ผู้สมัครหรือพรรคการเมือง
อืม
เรื่องนี้ก็คงต้องตระหนักให้ดีนะครับว่า
ครับ
อันเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนระหว่าง การทำตามหน้าที่กับการไปช่วยหาเสียง
อืม ครับ
ด้วยไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมให้พรรคการเมืองได้ประโยชน์อันนี้รัฐราชการก็ต้องดูให้ดีแล้วก็มาถ้าไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่มั่นใจอะไรก็มา
อ่า ครับ
ปรึกษาหรือมีหนังสือสอบถามมาที่ทางกกต.ได้ครับผมครับ
ครับเอาอย่างนี้ครับถ้าเกิดเป็นภาพนัดอ่ารัฐมนตรีหรือว่านายกเนี่ยลงพื้นที่ก่อนยุบสภาเนี่ยที่ท่านลงพื้นที่ไปลงในเว็บกรมไปลงในเว็บหน่วยงานกระทรวงต่างๆต้องเอาลงไหมฮะ
คือจริงๆอันนั้นถ้าถ้าเป็นงานในหน้าที่ครับลงได้เป็นเป็นหน้าที่จริงๆนะครับ
ครับ อ๋อครับ
เหมือนกับว่าต้องไปเหมือนกับ
ตรวจราชการ
ท่านเหมือนไปตรวจราชการไปอะไรเพราะว่ารัฐทางทางอ่าเขาเรียกว่าทาง
โอเค
มันก็จะมีกฎหมายเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินและกฎหมายเลือกตั้งก็ให้ว่าถ้าถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามโครงการแผนงานปกตินี่ทำได้ครับผม
ครับ ฮะ อืม ครับ อืมครับก็เท่ากับว่าวันนี้หรือในอดีตก็คือถ้าเกิดรัฐมนตรีหรือนายกอะไรลงพื้นที่เนี่ยทางหน่วยราชการก็สามารถที่จะลงภาพในการทำงานของท่านได้ปกติใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
ครับเอาละครับชัดเจนครับวันนี้ขอบคุณท่านเลขามากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับครับครับขอบสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการกกตครับ